สองพี่น้อง เดินไปเล่นทั่ว โดยเขาสำรวจไปทั่วว่าแถวนี้มีอะไรบ้าง เขาทั้งคู่ได้ขึ้นไปบนภูเขา แล้วก็เจอกับของแปลกๆมากมาย นี่เขามาทำอะไรกันเนี่ย เขากำลังมองหาพื้นว่ามีอะไรให้เขาเล่นได้บ้าง วันนี้เขาสอบเสร็จแล้ว สอบกลางภาค แล้วเพื่อนๆล่ะสอบเสร็จกันหรือยัง คอมเมนต์บอกได้นะครับ ดูสิ เล่นขี้ดินขี้หิน สกปรกจริงๆ
น้องๆพี่หิวแล้วอ่ะ
เขารู้สึกหิว เขาจึงพาน้องไปเดินหาอะไรกิน น้องก็หามดหาแมลงกิน นี่มันใช่คนหรือเปล่าเนี่ย เขาสองคนยังคงออกเดินทางมาจนภัยเพื่อหาของป่ากิน เขาจะได้อะไรไปกินหรือเปล่าเนาะ ดูสิ หยิบอะไรมั่วไปหมดเลย เฮ้ย เขากินอะไรเข้าไปนะ มันกินไม่ได้นะเนี่ยเป็นพิษหรือเปล่า เขายังคงเดินสำรวจสวนไปเรื่อยๆ เพื่อหวังว่าเขาจะเจอของกินอะไรบางอย่างในวันนี้ เขากำลังเดินสำรวจอยู่ แต่จริงๆแล้วจุดประสงค์ของคลิปนี้ก็คือพ่อเอ็ม จะเอาผลไม้บางอย่างมาให้เขา ก็คือ กระจับ หรือว่าเขาควายนั่นเองนะครับ แต่ออมเล็ตกับเฌอเบ็ทเขาไม่รู้จักนะพ่อเอ็มจะบอกว่าอันนี้คือลูกควาย ลูกควายไข่ของควายด้วยเราจะบอกออมเล็ตกับเฌอเบ็ทว่าอันเนี้ยคือไข่ของควายนะครับ จริงๆมันคือกระจับนะ เราจะบอกเขาว่ามันคือไข่ของควายนะ แล้ววางอยู่ตรงเนี้ยอย่าให้เขามาเจอแล้วเขาจะตกใจนะ เดี๋ยวคอยดูนะ เขาไม่รู้จักนะครับ ออมเล็ต ออมเล็ต เฌอเบ็ท ออมเล็ต เจอของแล้ว เจอแล้ว เจอไข่ควาย ไข่ควาย ไข่ควาย ไข่ควายของจริง
เนี่ย
เห็นไหม เห็นไหม ไข่ควายเนี่ย เนี่ย
อุ้ย
มันจะคลอดออกมาเป็นตัวนะเนี่ย เฮ้ย มีควายได้ไงอะที่เนี่ย
คืออะไร ทำไมมันเหมือนเขาเลย
เฮ้ย เนี่ยไข่ควายเนี่ย ไข่ควายมันออกลูกเป็นไข่เนี่ย
ไม่ควายมันออกลูกเป็นตัว
เป็นไข่
เป็นตัว
ไปถามแม่อู้อันนี้ไข่ควาย หยิบมาดูสิ มีกี่อันอะ
สามอันน่ะ
อ้าวเอาเท้าไปเขี่ยซะแล้ว
ไม่ชอบ
หยิบมาดูสิเฌอเบ็ท นี่ไง นี่ไข่ควายเนี่ย มันจะข้างในมันจะเป็นตัวควาย มันฟักออกมาเป็นตัวเนี่ย เนี่ยไข่ควาย ไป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 ทุกคน ทุกคน ไป ออกจากนี้กัน ไป นี่ทุกคนได้ของกินแล้วนะครับ เป็นไข่ควายนะครับผม ไปไป เดี๋ยวเราไป ดูไข่ควายที่เราเก็บมาดีกว่า มันเป็นอะไรนะครับ ออมเล็ตกับเฌอเบ็ทรู้จักไข่ควายไหม
ไม่รู้จักค่ะ
มันจะออกมาเป็นตัวเลยนะ ตอนนี้ เราก็มาพักแล้วนะครับ เพื่อสำรวจดูอ่ะ มีสามอันพอดีเลย เราจะเอาไงกับเจ้าไข่ควายดี
ไม่อยากจับ
มันยังไม่คลอดนะอีกประมาณ น่าจะอีกหลายอาทิตย์อยู่มั้งเนี่ยถึงจะคลอดใช่ไหมต้องเฌอเบ็ทใช่ไหมคะอันนี้ไข่ควายนะเฌอเบ็ทนั่งดูก่อนเลยเดี๋ยวเพิ่มให้ดูอันเนี้ย
เนี่ยอันนี้คือจมูกควายอันนี้คือเขาควายนี่คือเขาควาย
เนี่ย มันเนี่ยเขาเรียกว่าไข่ควายเราแกะดูไหมว่าตัวข้างในมันมีขายัง
พอเอ็มแกะเอง
ฮะลองไหม ลองไหมลองแกะดูไหม ลองนะเอานะครับเดี๋ยวเราจะมาลองแกะ กลัวเหรอมันไม่มีเลือดหรอกลูก น้องเฌอเบ็ทกลัวเนาะออมเล็ตว่าเป็นอะไรเนี่ย
มดเต็มมือป๊าป๊าเลย
เดี๋ยวเรามาแกะไข่ควายกันดูนะครับแกะยังไงอ่ะเพื่อนก็แกะไม่เป็นอ่ะ
สรุปมันใช่ไข่
เลือดมันจะไหลหรือเปล่าเนี่ย เอานะลองทุบนะ
เหมือนไข่เลย
อุ้ย อุ้ยเลือดไหล เฮ้ย
ไหน
เอาออมเล็ตถ่ายเอาไปใหม่ถ่ายให้หน่อยเอาถือตรงนี้เดี๋ยวเพื่อนจะถ่ายนะครับ เฮ้ย เอา
ถั่ว
ไม่ใช่ไข่ควายเหรอ เอาไม่เห็นมีตัวควายเลยอะ
มันเป็นถั่ว
ถั่วที่ไหนล่ะ
มันเป็นเม็ด
มันคืออะไรอ่ะ เอาเฌอเบ็ทลองชิมดิ อ่ะ อ่ะ เร็วๆ คำเดียว
ไม่เอา
คำเดียว คำเดียวเร็ว อ่ะอ่ะเอาไป รับไว้ก่อน รับไว้ก่อน
ไม่เอาไม่ชอบ
รับไว้ก่อนเร็ว อ่ะให้คนละ20เร็ว
ไม่เอา20
ให้100อ่ะ
ไม่เอา
เอาไหม100
ไม่
เดี๋ยวลองมาทุบใหม่ นี่แตกแล้ว อุ้ย สวยดีนะ เดี๋ยวลองให้ออมเล็ตกับเฌอเบ็ทกินนะครับ ครับอ่ะ อ่ะออมเล็ตอ่ะเงยอ้าปาก
ยุ
เร็วๆนี่เล็กนิดเดียวเอง
ป๊าป๊าบอกว่าจะคำเล็กๆไม่เล็กป๊าป๊าเป็นหมดเลยอ่ะ
อ่ะเฌอเบ็ทอ่ะออมเล็ตอ่ะ เร็วคนเราต้องฝึกกิน อ่ะนี่อ่ะเคี้ยวอ่ะเข้าไปแล้วเคี้ยว เคี้ยวเคี้ยว เคี้ยว เคี้ยว เฌอเบ็ทยังไม่ทันได้เข้าปากเลยเอาใหม่ เร็วเร็ว เร็วเร็วลูก อ่ะเคี้ยวด้วยดิลูกลองกินดูอะไรที่มันกินไม่เป็นเราก็ต้องฝึกให้กินให้เป็น เคี้ยวเข้าไปมันเหมือนถั่วแหละลูก ไม่อร่อยเลยเหรอ รู้ป่ะจริงๆเขาเรียกว่าอะไร ฮะ เขาเรียกว่ากระจับ พูดดิ กระจับเฌอเบ็ทพูดดิ เฮ้ยดูน้องเฌอเบ็ททำดิ อี ถุยออกมา อุ้ยน่าเกลียดจังเลยอ่ะน้องเฌอเบ็ทเนี่ย อันนี้ใครเคยกินบ้างครับคอมเมนต์บอกพ่อเอ็มได้นะ มันไม่ใช่ไข่ควายหรอกจริงๆมันคือกระจับนะแต่แค่ เอาอะไรกับเฌอเบ็ทเขาไม่รู้จักนะครับพ่อเอ็มก็เลยเอามาให้เขารู้จักให้เขาลองกินดูนะส่วนน้องเฌอเบ็ทเขาก็เวอร์นะครับเหมือนราดหน้าเขาก็อ้วกเงี้ยแหละเนี่ย
ไม่เอาแล้ว
อ่ะถือไว้ ถามมาหาไปถามแม่โอที่ว่านี่เขาเรียกว่าอะไร ไปถามดิ
หนักจังอ่ะ
ฮะ
หนักจัง
ลองเอาไว้กับหน้าออมเล็ตที่เหมือนกันไหม
ลืมกันแล้ว
เหมือนควายไหมลูก เหมือนเลยนะ
หน้ามันเหมือนควายมาก
เออหน้าเหมือนควายมากเลยเนาะ
อึมแก้ม
โอเคนะครับนี่เขาเรียกว่ากระจับนะครับเอาไปถามแม่อูดูว่าอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะไป ออมเล็ตกับเฌอเบ็ทไม่กินนะครับเสียของหมดเลย คืออะไรแม่อูอันเนี้ย คืออะไร
นี่ไง
เฉลยสิ
กระจับ
กระจับเห็นไหมกินได้ไหม กิน
เหมือนทำไมชื่อมันเหมือนหน้าม้า
เหมือนถั่วเลยเนาะ ตอนแรกบอกไข่ควายน้องเฌอเบ็ทเชื่อด้วย โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาถ่าย แกล้งออมเล็ตกับเฌอเบ็ทนะครับ
ดาวสรุปควายอ่ะมันคลอดลูกเป็น
พ่อบอกว่า
ไหมออมเล็ตบอกว่าคลอดลูกเป็น
บอกออมเล็ตว่าคลอดลูกเป็นตัวหรือเป็นไข่พ่อบอกว่าเป็นไข่
ออมเล็ตบอกว่าเป็นตัว
กลัว
เป็นตัวเนี่ยพ่อก็เลยบอกว่าเป็นไข่ควายน้องเฌอเบ็ทก็เลยเชื่อออมเล็ตเก่งมากนะครับออมเล็ตรู้ด้วยว่าควายคลอดลูกเป็นตัวแล้วปลาโลมาคลอดลูกเป็นตัวหรือเป็นไข่
เป็นไข่
ฮะ
เอ้ยเป็นตัว
เป็นตัวหรือเป็นไข่
เป็นไข่ดีกว่า
ปลาโลมามีไข่ใช่ไหมเคยได้ยินคำว่าไข่โลมาไหม
แต่ว่าปลาฉลามมันชอบงับ
ปลาโลมาคลอดลูกเป็นตัวนะครับ มันก็มีหลายสัตว์หลายประเภทบางตัวก็คลอดลูกเป็นไข่บางตัวก็คลอดลูกเป็นตัว
แมวคลอดลูกเป็นตัวไก่คลอดลูกเป็นไข่
จระเข้จระเข้
จระเข้คลอดลูกเป็นไข่
แล้ว อะไรดีเนาะหมาละหมา
หมาคลอดลูกเป็นตัว
หมูอ่ะหมูอ่ะ
ตัว
โอ้ยหมูอ่ะ
ไข่
เออน้องแมวน้องไข่หมูไข่หมูอ่ะ
อะไรอ่ะ
ออมเล็ตรู้ได้ไงอ่ะ
นี่เหรอหมูตัวนี้เหรอ
เอาเลยเคยกินไข่หมูไหม ฮะ <laughs> โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ปั่นน้องเลยกับเฌอเบ็ทเล่นนะผมไปละเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายเดี๋ยวจะจัดการพ่อเอ็ม